สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่อง OAT N Game กันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็มาอยู่กันใน game A Dusty Trip กันเอง เทปนี้ไม่ได้จะมาผจญภัย แต่ว่าจะมา บอกกับ หนึ่ง เหตุผลที่คุณควรจะพกรถพ่วง ไปท้ายรถนั่นเอง หาห้องมันไม่มีคน หนึ่งเหตุผลที่ควรจะ เอารถพ่วงติดกับรถคุณไปด้วย แล้วก็อัปเดตใหม่เพิ่มรถ เข้ามาใหม่รถฟรีทำ quest แล้วก็มี car spin มาเหมือนเดิม แล้วก็ที่ผมได้เห็นมา ยูทูบเบอร์บางคนเอาซอมบี้ไปขาย ได้50เหรียญเลยทีเดียว เรื่องนี้ก็คือ หนึ่งเหตุผลที่คุณควรจะเอารถพ่วงติดไปกับรถของคุณ นะครับผม แต่เราไม่ใช่รถหรอก ไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถ พูดง่ายๆรถมันก็ รถพ่วงมันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับ ประตูห้องน้ำแหละ คล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันเลยครับว่านี้มันมีอุปกรณ์นิดนึง อุปกรณ์นิดนึง แต่ว่านี้แค่เอามาปิดเฉยๆความจริงคุณจะไปอะว่าไม่ต้องเอาอะไรมาปิดก็ได้นะ ไอ้ ไอ้นะเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เอาอีกสักครั้งดีกว่า โอเคแต่งเติม อะไรด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์สำคัญแต่ก่อนอื่นขนอาหารไปก่อนกินแอปเปิล ไปเลย เอากล้วย ไปใส่ไว้ เราไม่ใช้รถเพราะว่าอะไรเดี๋ยวคุณก็รู้กับผมแฮมเบอร์เกอร์ มาแฮมเบอร์เกอร์ไปด้วย Skibidi Toilet แปะไว้แล้วก็ส่วนสำคัญครับส่วนสำคัญเลยดิ นั่นก็คือกระเทียม เราจะขาดกระเทียมไปไม่ได้นั่นเองครับผม โอเคแล้วผมจะแสดงความมหัศจรรย์ให้คุณผู้ชมเห็นกันนะ ไปเลย มันไปได้นะนี่แหละคือผู้ชมเหตุผล ที่คุณควรจะเอารถพ่วงติดรถคุณมาด้วยเผื่อน้ำมันหมดก็อันนี้แหละ ไปเลย นี่ครับ ไปอย่างชิวๆเลยครับผมฮะ ไปเลย ก็เลย อ้าว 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 แต่ว่า ใช้อย่างอื่นได้ มันควรใช้อย่างอื่นได้ แต่ว่าก่อนอื่นเราวันนี้ลงมาก่อนดีกว่าคลิก โอเค แล้วเราก็จะไปดูกันว่าซอมบี้มันขายได้ราคาดีจริงหรือเปล่า ใช้ได้เหมือนกันเปียบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารชิ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารชิ้นใดก็ตามคุณสามารถใช้มาเป็น อุปกรณ์ในการ ขับ รถพ่วงได้แต่ผมไปต่อ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีการต้องมาห่วงว่าน้ำมันหมดหรือยังไงทั้งนั้น เขาบอกมีรถพ่วง ไปเลย ไปเลยครับผม ไปว่าเราจะเจอที่ที่มีปืนนะว่าตอนนี้ผมมีแค่ไม้ตียุงในกระเป๋าอะ แล้วก็ต้องหาร้านลุงแดนด้วย นะครับผมอะ ซึ่งแน่นอนเราไม่ได้เอาไม้เขี่ยซอมบี้มา แต่ไม่เป็นไรเราจะไปหันหลังกลับไปจะไปต่ออย่างต่อเนื่อง ถอยหลัง แล้วก็ไป let's go ไปเลย ตรงนั้นมีอะไร ไป เฮ้ย ผมเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นตรงนั้น นั่นน่ะมันคืออะไรอ้าวหล่นอีกแล้ว อ้าว อ้าว ไปต่อ ยกล้อ เอ้ย หิน เลี้ยวได้ ก็ยกล้อลงรถโฮ้ลงรถนี่มีของดี ลงรถมีของดีเบรกก่อน แล้วก็แปะไว้ แล้วก็ ไม้ที่กับระเบิด ไม่นอน อ๋อเดี๋ยว ก็นะ เออ ไม่เป็นไรเรายังมีเกิดฟรี เรายังมีเกิดฟรีอยู่ผู้ชมแต่ว่ามันปลิวมาไกลยัง This is the end เรายังมีเกิดฟรีอยู่ตรงรถมีของดีมันน่าจะมีปืนอยู่ใดนะไหม เรามีเกิดฟรีตั้งหกอันนะ มันมีเกิดฟรีตั้ง6อันไม่ต้องกลัว ฟรีรีไว้มาเลย แล้วก็อาจจะมีไม้เขี่ยซอมบี้ตรงนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ จะว่าไปซอมบี้ตุยเปล่า ซอมบี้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 ตุยหรือเปล่า ซอมบี้ตุยหรือเปล่าไม่เห็น ซอมบี้เลย ซอมบี้หายตัวไปเลย เหรียญตรงนี้เยอะเอ้ยตรงนี้ คอมิก แต่ว่า อะไรแล้วมันเอาไป มันต้องทำยังไงไม่เข้าใจ คือเราต้องเอาไปขายหรือว่ายังไง ไม่เข้าใจ มีหลายอันได้เลยนี่แค่อันเดียว ฮ่าไม่ใช่ กิน มัมมาเมีย เครื่อง V8 ก็มีอันนี้อันนึง โอ้เหรียญเยอะเลยเนี่ย ตรงนี้ มี ตรงนี้มีปากกาดิสนีย์เมจิก ปากกาแล้วมี หรือว่าดินสอไปลูก ไม่มีปืนด้วยเหรอ ฮะ ว้าว เออ เรียบร้อย เอ้ย หวานเล่นซะแล้ว เฮ้ยเจอของใหม่ต้องลองหน่อย เอ้ยวาดทั่วเลย ดีจริงๆ อ๋อใช้อันนี้ได้เหมือนกัน แสดงว่ามันใช้ได้หมดเลย มันใช้ได้หมดติด แต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยดีแบบอาหารนะ ดูด้วย เอ้ยดีอยู่มันดีอยู่ แต่ว่าศพซอมบี้หายไม่มีไม้เขี่ยซอมบี้เลย เอา เอ้ยยกล้ออีกแล้ว มันใช้วิธีอย่างนี้ได้ไหม ย่อมา ไป วิธีอย่างนี้จะมองไม่เห็นข้างหน้า มันก็ไม่เคยดีสักเท่าไหร่ อะ อ้าวหายไปแล้ว ไม่เป็นไรมีกล้วยแกะกับ แฮมเบอร์เกอร์ อ้าว แฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวต้องวางอย่างนี้แปะไว้เลย เอาแปะไว้เลยหลุดอีกแล้ว โอ้ย ยกล้อสูงไฟก็ไม่เจออย่างนี้กลางคืนยังไงเนี่ย กลางคืนก็ไปยากอะสิ อย่างนี้ต้องหาแวะที่ไหนหา จะรอดไปนะ เอ้ย ล้อยังอยู่ใช่ไหม โอเคล้อยังอยู่ เราต้องรอดตรงนั้นมีปั๊มอยู่ เราคงไม่ปิวหรอก ใช่ไหม ไม่ปิวหรือเปล่าเฮ้ย โดย อา เฮือ แฮมเบอร์เกอร์หลุดหายไปไหนทีนี้ แต่ไม่เป็นไรเรายังมีกล้วยอยู่เรายังมีกล้วย แต่แฮมเบอร์เกอร์ไม่อยู่ เดี๋ยวมันใกล้ยัง อย่า แฮมเบอร์เกอร์ปิวหายไปไหนก็ไม่รู้เลยดี อ้าวอยู่นี่ โอ้ยังอยู่ดีจริงๆโอ้ไม่ก็หลายตัวแหละ เบรกก่อน เบรก แล้วก็อ่ะ ไม่ได้ เอา นี่ไงได้ละ วาง แล้วก็ไม้ โอเค ไม้ตียุง มาเลยแป๊บนึงเก็บก่อน มาเลยเจ้าพวกซอมบี้บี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  เจ้าพวกซอมบี้ แป๊บนึงนะต้องจับไปปลาย จับไปปลายเงี้ยจับไปปลาย แล้วก็หมุน แล้วก็ อย่างเงี้ย มาเลยเจ้าพวกซอมบี้ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ ไอ้ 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 ตีแน่ตีแน่ตีแน่ตีตีตี ตีตีตี ไอ้ ตีแน่ตีแน่ ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้จะแตก เสียงดังฟังชัด ตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยังไง พากลับก่อน วิ่งมาไกลกันแล้วโอ้ย จะแตก เราอยากจะแตกเลยเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้แตกเปล่ายังไม่แตกอีกแตก แต่ว่าอยู่ไกลเอา ยังไงได้เนี่ย ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่ เราใช้ได้อยู่ยมใช้ได้อยู่ ดันมัน ดันมัน ไม่นะต้องไปที่ปั๊มก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรบ้าง มีไฟไหมดูว่ามันมีไฟหรือเปล่า ถ้ามีไฟก็เยี่ยมยอดเทียมเจียว ถ้าเกิดเป็นไฟว่าไฟสว่างจ้า ชอบใหญ่ แต่เดี๋ยวจะไม่มี <laughs> ดูเหมือนจะไม่มีเลยนี่ แต่ว่าเจอคอมิกแล้วก็มีเหรียญละเหรียญเยอะจัง เนี่ยนี่คือ ทำอะไรได้ ไม่แล้วไฟก็ไม่มี แล้ว comic book ก็ใช้ยังไงก็ไม่รู้ระเบิดที่นี่ทิ้งเลยกัน โอ้ my god แล้วรถเราอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นู่น ไปกันต่อไปกันต่อ เราต้องไปกันต่อถ้าว่าเราจะเจออะไรต้องไปกันต่อ ไปไปไป มันจะไปถึง 2,000 เมตรหรือเปล่าเราเคยไปได้อย่างไรไม่รู้เลย ถอยหลัง อ้าว พอใส่ล้อแล้วข้างหน้ามันเตี้ยลง มาไปถึง 2,000 เมตรไหมมาดูกัน 1,000 จะ 500 แล้วนี่อ้าวหลุดอีกแล้ว 1,000 จะ 500 จะไปรอดหรือเปล่า 1,600 แล้วคุณผู้ชม อุ้ยจะไปถึงไหม อุ้ยนั่นมันบ้าน มาดูว่าเราจะตายก่อนที่จะไปถึง 2,000 เมตรหรือเปล่า เบรกเบรกเบรก ไปข้างหลัง ข้างหลัง บ้านหรือเปล่า No my gosh Oh my god อน เอ้าไปละโอ้ย เอ้ย มาสิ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  มาสิมาสิมาสิเออเออ เออแตก โอเคคุณผู้ชม แล้วเกิดงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะบ๊ายบาย